สวัสดีครับท่านสมบัติครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านประจักษ์แล้วก็
น้องต้นครับอุรชัยนะครับ
ครับผม
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ก็เป็นหนึ่งในพิธีกรหลักของมุมการเมืองทางหน้าจอ Thai PBS นะฮะ
ครับ
ครับ
ครับวันนี้เราจะพูดในประเด็นการเมืองหรือประเด็นอื่นครับ
ท่าน ประเด็นการเมืองเลยครับมุมการเมืองนี่ <laughs> การเมืองล้วนๆเลยฮะยกเว้นอาจจะมีบางเรื่องบ้างที่เกี่ยวพันกับการเมืองเช่นภูมิใจไทยกับกัญชาอะไรทำนองนี้ก็น้องต้นนี่ก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญมากนะครับถามท่านอย่างนี้ครับท่านสมบัติครับ
ครับผม
เรื่องการปลดล็อกกัญชาเนี่ยที่เริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวานนะ
ครับ
คำถามง่ายๆเลยนะฮะคำถามง่ายๆที่คนอยากรู้อะไรทำได้อะไรทำไม่ได้ที่ท่านอยากจะแนะนำบ้างครับ
ครับจริงๆแล้วขอย้อนนิดนึงนะครับ
ครับ
เดิมทีเดียวเนี่ยพอแก้ประมวลกฎหมายยาเสพติดในเรื่องกัญชาเนี่ยเป็นเรื่องถกเถียงกันเป็นอย่างมากเลย
อืม
เบื้องต้นก็ ถ้าพรรคที่ท่านเอ่ยชื่อเมื่อสักครู่นี่ก็คือวางเป้าใหญ่เลยว่าต้องปลดล็อกแน่นอนแล้วก็มีการประกาศปลดล็อกกันมาหลายรอบ
ครับ
แต่ในที่สุดก็มีการถกเถียงกันว่าปลดล็อกในอดีตเนี่ยมันปลดไม่จริงอ่ะพอปลดแล้วปลดไม่หมดถูกตีความกัน
<laughs> ครับ
ในที่สุดก็ที่ช่องกันออกมาว่าถ้าอย่างนั้นใช้ประกาศของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขสิครับฉบับเดียวทุกอย่างจบเลย
อืมอืม
แล้วก็เป็นที่มาของวันที่9นี่แหละครับว่า
ครับ
ท่านรัฐมนตรีก็เลยไปลงนามว่าตกลงแล้วไอ้ต้นไอ้เมล็ดไอ้ตัวดอกตัวเมล็ดเนี่ยที่บอกว่ายังเป็นส่วนของยาเสพติดอยู่ก็ปลดล็อกออกหมดวันนี้ยกชื่อของกัญชาออกจากตัวประมวลกฎหมายยาเสพติดทั้งหมด
อืม ครับ
วันนี้มันก็เลยมีผล ในด้านกฎหมายอย่างมากเลยทีเดียวก็คือว่าเมื่อยาเสพติดไม่ใช่ กัญชาถูกปลดล็อกไม่ใช่ยาเสพติดแล้วเนี่ย
ครับ
ความผิดตามประมวลกฎหมาย ยาเสพติดฉบับปัจจุบันนะครับซึ่งเดิมเนี่ยจะเป็น ประมวลกฎเป็นพระราชบัญญัติยาเสพติดที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการเสพการจำหน่ายการมีไว้ในครอบครองเพื่อเสพเพื่อจำหน่ายอะไรพวกนี้การผลิต
อืม
เดิมมันมีความผิดหมดเมื่อตัดคำว่ากัญชาออกจาก
ครับ
คำว่านิยามยาเสพติดประเภท5ปุ๊บเนี่ยความผิดต่างๆทั้งหมดมันหายไปหมดเลยครับ
ครับ
เมื่อหายไปหมดเนี่ยเมื่อวานนี้จะเห็นเลยว่าที่เรือนจำเนี่ยปล่อยนักโทษออกมาหมดที่เป็นการกระทำเกี่ยวกับเรื่องความผิด
อืม ครับ ทั้งที่เป็นคดีก่อนหน้าที่จะมีการขับเคลื่อนเรื่องการปลดล็อกใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเพราะฉะนั้นวันนี้ ตกลงแล้ว วันนี้ ครับวันนี้ปลดล็อกแล้วกัญชาไม่ใช่ยาเสพติดแล้วเพราะฉะนั้นกัญชาเนี่ยถ้าพูดแบบภาษาชาวบ้านมันก็เป็นพืชชนิดหนึ่งตามปกติเท่านั้นเอง ปลูกได้ไหมขายได้ไหมเสพได้ไหมใส่อาหารได้ไหมพวกเนี้ย
อ๋อ ครับ อืมอืม ครับ
ก็แปลว่าทั้งหมดเนี่ยเมื่อไม่เป็นยาเสพติดมันก็เป็นพืชอย่างหนึ่งมันก็แปลว่าทำได้หมดนะครับเพราะฉะนั้นพอกล่าวบอกทำได้หมดเนี่ย
อ๋อ ครับ ครับ ยะ ครับ
ครับ
อืม ท่านสมบัติครับ
เชิญครับ
สมมติผมเนี่ยนะสมมติผมออกจากบ้านเนี่ยผมเด็ดใบกัญชา3 ใบใส่กระเป๋ามาด้วย จะมาอะไรฉลองวันปลดล็อกกับเพื่อน
ครับ
อันเนี้ยทำได้ใช่ไหมครับตำรวจไม่มีสิทธิ์ในการที่จะไปจับกุมควบคุมตัวไม่มีความผิดทางกฎหมายใช่ไหมครับ
ครับ คือถ้าเราเปรียบเทียบในปัจจุบันนี้คือใบกัญชาพกมาก็เหมือนกับพกใบสะระแหน่ใบ ผักชนิดหนึ่งใส่กระเป๋ามามันก็ไม่รู้จะไปจับข้อหาอะไรครับเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
<clears throat> มันก็เป็นพืชที่ไม่มีความผิด
อืม
แล้ววันนี้ปลูกที่บ้านก็ปลูกได้แล้วนะครับ
ครับ ครับครับ
จะเด็ดใบมาต้มไก่ก็ทำได้แล้ว
อืมอืม
จะขายใบให้เพื่อนบ้านสัก4-5 ใบก็ขายได้แล้วนะครับ
<laughs> ครับครับ
อัน นี้จุดประสงค์ก็คือปลดล็อกให้ใช้ในครัวเรือนได้
อืม
แล้วก็จริงจุดประสงค์ใหญ่เนี่ยไม่ใช่ปลดล็อกให้เสพให้ ทำกันมโหฬาร ออกมาแบบนี้ถ้าในเชิงพาณิชย์ในเชิงจะผลิตเป็นยาวันนี้มันก็มีปัญหาอยู่ว่า
ครับ
เรื่องจะผลิตเป็นยาเนี่ยมันทำเป็น เชิงพาณิชย์เชิงไปกระทบต่อสุขภาพของคนอื่นด้วยการผลิตเป็นยาได้มาตรฐานไหม
ครับ
มีคุณภาพเพียงพอไหมสารที่ใช้เพียงพอไหมอันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องกฎหมายฉบับหนึ่งนะครับ
อืม ครับ
กฎหมายยาเสพติดมันถูกปลดล็อกไปแต่กฎหมายเกี่ยวกับเรื่องยาเรื่องผลิตเป็นทำเป็นอาหารและยาทำเป็น
อ่า
ผลผลิตออกมาจำหน่ายให้กับประชาชนเนี่ยอันนี้ต้องควบคุมมาตรฐานเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายว่าถ้าจะปลูกจะทำอะไรในเชิงที่ผลิตเป็นยาให้ได้มาตรฐานจริงต้องขออนุญาตแหละครับอันนั้นจะไปอยู่ภายใต้พระราชบัญญัติอาหารและยา
ครับ อ๋อ
ก็แปลว่าถ้าใครจะทำลักษณะนั้นยังไม่ได้นะท่านต้องไปขออนุญาต
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
นี่ย้อนกลับมานิดหนึ่งบอกว่ากัญชาเป็นพืชที่มันเหมือนกับผักชนิดหนึ่งละเป็นพืชที่ไม่มีความผิด แต่วันนี้คำถามก็คือว่าชาวบ้านปลูกกันไปทั่วไปเนี่ยทำไมต้องไป จดแจ้งใน แอปพลิเคชันหรือใน
อืม
แอปพลิเคชันปลูกกันใช่ไหมครับแล้วก็
ครับ ใช่ครับ
ในระบบออนไลน์ที่เชื่อมเน็ตเข้าไปเนี่ยแล้วก็ท่านไปลงทะเบียนได้เมื่อวานก็ลงทะเบียนกันคึกโครมเลย
อืม
มีการเข้าไปดูเป็นล้านครั้งมีการลงทะเบียนเป็น หมื่นเป็นแสนคนเนี่ย
ครับ
คำถามก็คือว่าถ้าไปอ่านดีๆนะครับ ทางมาตรการของภาครัฐที่ออกมาเนี่ยเขาบอกว่าขอความร่วมมือในการจดแจ้ง
ขอความร่วมมือ
เมื่อไปดูว่าเป็นขอความร่วมมือในการจดแจ้งวันนี้แปลว่ากฎหมายยังไม่ได้บังคับเนี่ย
ครับ อืม อ๋อ
เพราะฉะนั้นช่องโหว่ตรงนี้มันเกิดอะไร
จะไปจดแจ้งก็ได้ไม่จดแจ้งก็ได้อย่างนั้นเหรอครับท่านสมบัติฮะ
วันนี้ใช้คำว่าขอความร่วมมือนะครับ
ครับ
ขอความร่วมมือแต่ทั่วไปเนี่ยถ้าถามผมบอกควรจดแจ้งไหมท่านจดแจ้งไปเถอะเพราะว่า มันก็ไม่มีอะไรเสียหายจริงนะช่องโหว่ตรงนี้มันอยู่ตรงที่ว่าขณะนี้เนี่ย
อืม
เรื่องกระแสกัญชามาแรงมาก
ครับ
ก็ต้องรีบปลดล็อกเพราะปลดล็อกครั้งที่หนึ่งก็ไม่จริงปลดล็อกครั้งที่สองก็ไม่จริงตอนนี้
อืม
ปลดล็อกครั้งที่สามเท่าที่ผมนับนะครับ
ครับ
วันนี้มันจริงละ แต่มันออกมาแบบโดนกระแสสังคม วิพากษ์วิจารณ์และก็เรียกร้องว่าตกลงปลดจริงหรือไม่จริงแล้วออกมาใช่หรือไม่ตกลงแล้วการพูดออกมาเนี่ยในอดีต
ครับ
พูดแบบ ทำให้ประชาชนหลงเชื่อไปแล้วพอไปปลูกนี่มีความผิดใช่ไหมก็โดนจับกันอุตลุดไปหมดนะครับก่อนหน้านี้
อืมอืมอืม
พอกระแสนี้ออกมาเนี่ยรัฐมนตรีเท่าที่ผมดูก็คือท่านก็ลงนามประกาศเพราะฉะนั้นเมื่อลงนามประกาศแต่วันนี้ปลดล็อกแน่นอนครับ
ครับ อืม
แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราไม่ได้ยืนอยู่ประเทศเดียวในโลกเรายังมีอนุสัญญามีพันธกรณีในระหว่างประเทศอยู่ว่าการปลดล็อกกัญชาเนี่ยมันทำเพื่อยาอันนี้ยอมรับว่าเป็นประโยชน์
ครับ
เมื่อทำเพื่อผลิตยาเพื่อรักษาโรคอะไรต่างๆให้กับ ประชากรโลกเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องการแพร่เข้าไปสู่เยาวชนการที่จะใช้เป็นลักษณะยาเสพติดด้วยเพราะฉะนั้นไอ้พระราชบัญญัติกัญชงกัญชาจึงถูกเสนอเข้าไปพร้อมกันก่อนที่จะปลดล็อก
อืม ครับ
ถ้าพระราชบัญญัติกัญชงกัญชาเนี่ยเสนอเข้าไปแล้วผ่านออกมาเนี่ย
ครับ
มันก็จะมีมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการจดแจ้งนี่แหละครับอยู่ในพระราชบัญญัตินั้น การขออนุญาตดำเนินการอะไรต่างๆมาตรการที่จะไม่ให้กัญชาซึ่งมันมีความเสี่ยงที่จะไปผลิตเป็นยาเสพติดได้ที่บอกว่าสาร
อืม
THC 0.2% เนี่ยอย่างเนี้ยมันก็ผลิตยาเสพติดได้เพราะฉะนั้นมาตรการตรงนี้ต้องป้องกัน
ครับ
มันไม่มีอะไรรับรองว่าประชาชนไปปลูกกันแล้วจะไม่มีการไปใช้ในลักษณะเป็นยาเสพติดและทำให้มีผลกระทบกับเยาวชนอีก
ครับ
มันต้องมีกฎหมายฉบับหนึ่งมากำกับควบคุมไปในขณะเดียวกันด้วย
อืม
แต่วันนี้ปลดล็อกออกมาก่อนครับ มันก็เลยเป็นจุดที่เป็นช่องว่างอยู่เหมือนกันว่า เมื่อปลดล็อกแล้วไม่เป็นยาเสพติดแล้วเพราะนั้นการจะไปจับควบคุมวางมาตรการเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเนี่ยวันนี้มันเหมือนจะไปไม่ได้ในแง่กฎหมายยาเสพติด
อืมครับ
ก่อนหน้านี้เคยมีคนถามบอกว่า ถ้าผมเดินสูบกัญชากลางถนนนี่มีความผิดอะไรไหม ตำรวจจะจับไหม
อืม
คำตอบคือตำรวจบอกไม่จับเพราะมันไม่ใช่ยาเสพติดไม่ใช่เสพยาเสพติด
ครับ
แต่พอเมื่อวานนี้พอกฎหมายออกมาจริงๆเห็นไหมครับมีผลจริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเอ้ยไม่ใช่ยาเสพติดแต่ไปผิดพระราชบัญญัติ
อืม
สาธารณสุข
ครับ
ซึ่งไปกระทบสุขภาวะสุขภาพของคนอื่น
อืม
มีความผิดด้วยมีโทษปรับ มีจำคุก3 เดือนปรับ 25,000 บาทเนี่ย
ครับ
อันเนี้ยก็กลายเป็นว่าถ้ามองปรากฏการณ์นี้ครับคุณประจักษ์ก็กลายเป็นว่า นักกฎหมายของภาครัฐกำลังระดมสมองกันอยู่ว่าอะไรที่จะมาอุดช่องว่างช่องโหว่ในขณะนี้ได้ แล้วมันจะออกมาเรื่องพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องสาธารณสุขพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่อง
อืม
การกระทบไม่ใช่พระราชบัญญัติอันนี้เป็นประมวลกฎหมายอาญาไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้ชาวบ้านเขา
ครับ
นะครับ เมื่อวานมีการเสพจนเมาไปอาละวาดทำร้ายอันนี้ก็อาจจะถูกควบคุมตัวเป็นข้อหาอื่นในกฎหมายอื่นได้
อ๋อครับครับอืม
นั้นอย่าคิดว่าปลดล็อกกัญชาและทุกอย่างปลดหมดนะครับ
<laughs>
มันยังมีประเด็นที่ต้องระวังอยู่เอาเป็นว่าขณะนี้นักกฎหมายกำลังถกเถียงว่าอันนั้นทำได้ไหมอันนี้ทำได้ไหม
ครับ
และปรากฏการณ์ที่กฎหมายใหม่ออกมาใช้บังคับเนี่ยต้องฝากเตือนไปยังพี่น้องประชาชนว่าขนาดนักกฎหมายเนี่ยถ้าไม่ได้จับกฎหมายเกี่ยวกับพวกที่เกิดขึ้นโดยตรงเนี่ย ก็ไม่สามารถที่จะมองกฎหมายได้ครบถ้วนได้แต่ภาครัฐเนี่ยเขาจะระดม
อืม
นักกฎหมายของเขาเพื่อเช็คออกมาว่ามีตรงไหนบ้างที่ ผิดกฎหมายที่จะเอามาใช้แก้ไขปัญหาก่อนที่พระราชบัญญัติกัญชงกัญชาจะออกมาใช้บังคับ
ครับอืม
มันจะได้ไม่แพร่ระบาดจนกระทั่งไป ใช้เป็นลักษณะยาเสพติดเหมือนเดิม
ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าปลูกแล้วต้มไก่กินได้นะครับ
อืม
แต่เอาไปจำหน่ายเอาไปเสพแบบยาเสพติดเนี่ยเดี๋ยวข้อหาอื่นจะตามมาเพราะฉะนั้นอันนี้ต้องระมัดระวังตัวกันเป็นอย่างมาก
ครับ อืมอืม
การนำเข้า กัญชาเนี่ยก็กลายเป็นพระราชบัญญัติเกี่ยวกับเรื่องเมล็ดพันธุ์พืชอีกต่างหากนะครับซึ่งในตรงพระราชบัญญัตินี้ถ้าใครไม่อยู่ในวงการเกษตรนี่เราก็คงไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับ
ครับ
ก็บอกว่า กัญชงกัญชาเนี่ยตัวประมวลกฎหมายอาจจะไม่ได้กำหนดล็อกเอาไว้ว่าห้ามแต่ในขณะเดียวกันกฎหมายอื่นมีห้ามไว้เยอะนั้นระมัดระวังให้ดี ให้ใช้ตามเจตนารมณ์ที่เขาปลดออกมาใช้ในครัวเรือนได้นะครับ
ครับ
อย่าไปเสพเป็นยาเสพติดอย่าไปจำหน่ายออกไปในเชิงที่จะทำในเชิงพาณิชย์อันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษจะไปผลิตยาก็ต้องขออนุญาต
อืม ครับ
ครับ
ไปทำเป็นอาหารผสมส่วน ของเค้กของอะไรต่างๆที่ออกมาขายเยอะแยะเนี่ยน้ำดื่มเครื่องดื่ม สมุนไพรอะไรต่างๆอันนี้ก็ต้องไปขออนุญาตให้เรียบร้อยเหมือนกัน
คุณสมบัติครับ
ไม่ใช่บอกปลด
คุณสมบัติครับตอนนี้เนี่ย
ทำอะไรก็ได้
กฎหมายกัญชงกัญชาอยู่ในขั้นแปรยติ มันเลยทำให้ช่วงเวลานี้อย่างที่เราเรียกกันว่าเป็นช่วงสุญญากาศหรือว่าช่วงช่องว่างนะครับ ใครจะทำอะไรก็ดูจะฟรีหมด
ครับ
แต่ว่ากฎหมายฉบับนี้ในมุมมองของนักกฎหมายแล้วมีข้อหา
ครับ
มีมาตรการแบบไหนบ้างที่กฎหมายลักษณะนี้เนี่ยจะไม่มีไม่ได้เลย จะออกมาเพื่อควบคุมอย่างไรครับ
คือถ้ามองเจตนารมณ์นะครับวันนี้ผมไม่ได้ไปดูในตัวร่างโดยละเอียดถ้ามองเจตนารมณ์ว่า จะต้องปฏิบัติตามอนุสัญญาเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดที่เป็นพันธกรณีที่เราจะต้อง
ครับ
รองรับใน นานาชาติตรงนี้ เราต้องวางมาตรการเกี่ยวกับเรื่องการควบคุมการขออนุญาตการตรวจสอบการผลิตจำหน่ายอะไรต่างๆออกไปใช้เนี่ยต้องไม่ออกไปในเชิงที่เอาไปใช้
ครับ
ในลักษณะเป็น ทำนองเดียวกับยาเสพติดในอดีตเพราะสารพวกนี้อันตรายเนี่ยเรายอมรับไปแล้วนั้นเขาก็จะออกกฎระเบียบต่างๆออกมา
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจดแจ้งการปลูกเพื่อควบคุมว่าใครปลูกที่ไหนอย่างไร เขาก็จะมีข้อมูลคนทั้งประเทศว่าตกลงแล้วเนี่ย มันมีแหล่งปลูกที่ไหนประเมินแล้วมันมีวัตถุดิบมีการ อยู่ตรงไหนที่หนาแน่นบ้างและถ้าสงสัยเกิดเหตุอะไรขึ้นและมีกระบวนการที่ไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ตามที่เจตนารมณ์ของกฎหมายเปิดให้อันนี้ก็อาจจะส่งเจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบได้
ครับ
แล้วพอกฎหมายตรงนั้นออกมาอย่างจริงจังเนี่ยถ้าไม่จดแจ้งผมว่ามีความผิดแต่วันนี้ไม่จดแจ้งเป็นแค่ขอความร่วมมือนะครับ
อืม ครับ
เมื่อออกมาตรการตรงนั้นมามันก็จะควบคุมได้ น่าจะเข้ามาตรฐานสากลที่เขาต้องการได้ก็แปลว่าจะไม่ได้ใช้อย่างเสรีกันอย่างจริงจัง 100% นะครับ
อืม
ต้องมีมาตรการปกป้องแล้วก็ถ้า ต่างประเทศคณะกรรมการก็มาตรวจสอบเราก็อยู่ในมาตรฐานที่ยอมรับได้เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้ประเทศเราเป็นแหล่งของยาเสพติดทำให้เกิดปัญหาขึ้นมาเนี่ยอันนี้ก็จะถูกบอยคอตถูกมาตรการ sanction ในเรื่องระหว่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็ช่วงสุญญากาศตรงนี้แหละต้องรีบออกกฎหมายฉบับนี้ออกมาให้ครอบคลุมทั้งหมดครับ
อืมครับท่านสมบัติครับคือ ฟังจากที่ท่านพูดก็คือว่ากฎหมายร่างพระราชบัญญัติกัญชาที่เข้าครม.ไม่ใช่เข้าสภาไปแล้ววาระรับหลักการวาระที่หนึ่งไปแล้วก็จะออกมารองรับเพื่อที่จะอุดช่องโหว่ แล้วก็อาจจะมีข้อกำหนด ที่เกี่ยวข้องกับอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้เนี่ยในรายละเอียดเพื่อให้ทุกคนเนี่ยไปยึดถือปฏิบัตินะฮะให้เป็นบรรทัดฐานเดียวกันคราวนี้เอาละในแง่ของ
ใช่ครับ ต้องครับ
วิทยาศาสตร์การแพทย์ในแง่ของการรักษาอะไรก็ว่ากันไปนะแต่มิติทางสังคมนะครับท่านสมบัติทั้งมองยังไงเพราะว่า หลายคนก็เป็นห่วง
อืม
ว่าพอปลูกกัญชาแล้วสูบกัญชาได้ทำอะไรก็ได้หมดเนี่ยนะ
อืม
เดี๋ยวเยาวชนทั้งหมู่บ้านไม่ต้องทำอะไรมันจะ รวมตัวกันสูบกัญชาอย่างเดียวนะแล้วก็นำไปสู่การก่ออะไรปัญหาอาชญากรรมหรือไปทะเลาะวิวาทหรือไปส่งเสียงรบกวนส่งควันไปรบกวนบ้านอื่นเนี่ยก็ต้องไปเข้าข่ายความผิดของกฎหมายอันฉบับอื่นอย่างที่ท่านว่านี่มิติทางสังคมเนี่ยมัน
ครับ
ท่านมองยังไงครับ
คือจริงๆมันต้องทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนนะครับว่า วันนี้ เราให้ทำเป็น ปลดล็อกเพื่อให้สามารถปลูกได้เพื่อใช้ในครัวเรือนได้เพื่อ
ครับ
รักษาโรคได้ในลักษณะ แบบชาวบ้านปกติธรรมดาแต่เจตนารมณ์เนี่ยคือห้ามเอามาใช้ในลักษณะที่ก่อให้เกิดความเสียหายกับสังคมเผยแพร่ไปยังเยาวชนที่จะทำให้ถ้าไปติดยาเสพติดมามันก็กลายเป็นปัญหาของสังคมอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ อืม
นั้น ต้องสื่อสารทำความเข้าใจกันให้ชัดผมว่า ทางภาครัฐเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เขากำลัง กำหนดมาตรการอะไรต่างๆออกมาอยู่เพื่อใช้ ในช่วงที่กฎหมายยังไม่ออกมาใช้บังคับเนี่ยเพราะฉะนั้นการมั่วสุมกันก็จะมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญาได้นะครับ
ครับ
การไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญก็มีความผิดได้
อืม
การเมาแล้วก่อให้เกิดปัญหาก่อให้เกิดอาชญากรรมก่อให้เกิดอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
อันนั้นกลายเป็นสิ่งที่ถูกดำเนินคดีได้ทั้งหมด
อืม
คือเด็กและเยาวชนต้องระวังนะครับไม่ใช่ว่า
ครับ
ได้แล้วท่านไปมั่วสุมกันแบบนี้คือตอนเสพอาจจะบอกว่าเสพในบ้านไม่มีคนเห็นไม่ได้เดือดร้อนใครอันนี้ไม่เป็นปัญหา
อืม ครับ
แต่พออย่างเมื่อวานเนี่ยพอเสพได้ที่ปุ๊บออกมาข้างนอกอาละวาดกันอุตลุดไปหมดอันนั้นมันก็กลายเป็นเรื่องที่ถูกดำเนินคดีในเรื่องอื่นได้
อืม ครับ
อันนี้เดือดร้อน นะครับ
ครับ
ตามภาพชงชาดื่มกินกันในบ้านอันนี้ก็เป็นปกติครับอันนี้ไม่
ครับ
ได้มีปัญหาอะไรบางคนบอกเพื่อสุขภาพเพื่อรักษาโรคอะไรต่างๆ
อืมอืม
ก็สามารถทำได้
ครับครับ
แต่ถ้าปลูกกันเยอะๆอย่างนี้เนี่ยตามภาพเนี่ยก็แปลว่าอันนี้ต้องไปขออนุญาตแล้วครับ
ครับก็ดีฮะจะได้เกิดความชัดเจนนะน้องต้นว่า
นะครับ
ครับ
การปลดล็อกกัญชาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าปลดล็อกแล้วทำอะไรได้ทุกอย่างนะครับ
ครับ
ไปทำแล้วอาจจะไปเจอความผิดกฎหมายฉบับอื่นอย่างที่ท่าน สมบัติพยายามอธิบายนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเด็กและเยาวชนต้องระมัดระวังพ่อแม่นี่ ต้องคอยดูแลก็คิด ชี้นำในสิ่งที่สามารถที่จะทำได้แล้วก็ให้ระมัดระวังในบางเรื่องนะที่อาจจะนำไปสู่ปัญหาได้
พอพูดถึงเรื่องพ่อแม่นี่ฝากนิดหนึ่งคุณประจักษ์
ครับ
ครับ
คือพ่อแม่จะบอกว่าไม่สนใจแล้วมันปล่อยปละละเลยได้ความจริงคือไม่ใช่
อืม
กฎหมายเกี่ยวกับเรื่อง การคุ้มครองเด็กอะไรต่างๆออกมาเนี่ยถ้าพ่อแม่ไม่ดูแลเด็กปล่อยให้เด็กไปกระทำความผิด
ครับ อืม
พ่อแม่อาจจะต้องร่วมรับผิดด้วยนะครับฐานปล่อยปละละเลยตรงนี้
ครับ เออนะ
กฎหมายมาตรการต่างๆมันมีสอดรับกันอยู่แล้วมันจะยุ่งกันหมดคือถ้าไม่เข้าใจแล้วก็
<laughs> ครับ อืม
ไม่ระมัดระวังแล้วปล่อยปละละเลยมันวนเวียนกลับมาถึงพ่อแม่ได้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็ต้องตักเตือนทุกคนนะครับฝากเป็นข้อสังเกตเตือนไปยัง
ครับ
พ่อแม่ผู้ปกครองเตือนไปยัง ทุกคนในสังคมเราว่า
ครับ
ถ้า รู้อยู่แล้วว่าใช้กัญชาผิดประเภทอันนี้อย่าไปยุ่งกันนะครับเพราะนั้นก็
<laughs>
ทำตามที่เขาปลดล็อกให้กันแล้วกันอย่าให้ถึงขั้นที่บอกว่าในที่สุดแล้วต้องย้อนกลับมาแก้กฎหมายว่า
ครับ อืม
กัญชาย้อนกลับไปเป็นยาเสพติดอีกหรือว่ากัญชาเนี่ยมาตรการในที่สุดในอนาคตอาจจะบอกว่าประชาชนปลูกไม่ได้เพราะนั้นคุณก็ไปใช้ไม่ได้คุณต้องรอให้เขาผลิตออกมาจำหน่ายตามที่มาตรการของภาครัฐออกมาในอนาคตอันนั้นก็จะยุ่งไปใหญ่เดี๋ยวชาวบ้านก็จะบ่นเดือดร้อนอีกนะ
ครับ อ๋อ ครับ โอ้ <laughs> ครับก็จะกลายเป็นธุรกิจผูกขาด <laughs> มีกลุ่มทุนก็มาดำเนินการแทนนะครับวันนี้ขอบคุณท่านสมบัตินะครับขอบคุณท่านมากๆน้องต้นมีอะไรอีกไหม
ครับ
ไม่มีแล้วครับขอบพระคุณมากเลยครับครบถ้วนมาก
ไม่มีนะขอบพระคุณมากนะครับท่านสมบัติครับขอบพระคุณนะครับ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับว่าที่พันตรี
สวัสดีครับ